แต่ตอนแรกอันนี้คือตอนแรกลูกค้าเขาชวนกินเบียร์นะ ผมก็เลยแงะไว้เอ้ยเหล้าดีกว่าเหล้าไปเลย หมดช้าดีเฮ้ย ไม่ใช่ คือเบียร์เลือดมันจะออกเยอะกว่านี้ไงผมก็ ก็ สวัสดีครับผม ก็เดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ ก็ อันนี้ก็ลูกค้ามาจาก สุโขทัยนะครับ
เพชรบูรณ์พี่
อ๋อเพชรบูรณ์เหรอ
เพชรบูรณ์
ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์ ก็ตอนนี้ก็ กึ่มแล้ว
คือไม่เก่าเลย
ก็ ถ้ามาสักร้านผมอันนี้ก็ ลูกค้าก็เป็น FC จาก เฟซบุ๊ก เอ้ย
YouTube
YouTube เป็น FC จาก YouTube นะแล้วก็ตามมาตามงานมาสักที่ร้าน ก็ ลูกค้าก็อยากได้ feel แบบ happy ก็เลยแบบ จัดให้ลูกค้าไป สองกลมแล้ว แสงรู้อยู่ว่าแสง ก็กินไปสักไปอ่ะ ก็ตั้งแต่ตอนไหนวะ เรากินกันแต่ตอนไหนวะ6 โมงเย็น ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
5 ทุ่ม
ถ่ายนาฬิกาเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไปเก๋ออ่ะ
จะลำเรา จะลำอยู่แล้ว
ก็
เขาถ่ายนาฬิกา
มึงแค่หันไปโฟกัสก็พอมั้ง
มันไม่ถึงไง
ไอ้สัตว์
มันไม่เห็นไง
มันมีหลายๆคนนะที่บอกว่าผมเมาแล้วแบบสักไม่สวยคืออันนี้ผมกินตั้งแต่เริ่มสักเลยนะ ยันตอนนี้นะ ตาก็จะเยิ้มๆหน่อยละอันนี้ดูลายได้
ตาสิงโตอ่ะ
ดูดิ เบี้ยวไหม อันนี้คือ แบบดูแบบที่หน้าจอคอม แบบ อันนี้แบบเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดัดแปลงให้มาเป็นอย่างนี้
โอ้ดีฟ้ามีเต็ม ไม่กลัวโดนเลย
อันนี้ดัดแปลงให้เป็นอย่างนี้ อันนี้วาดออกมาใหม่
สักก็หน้าแดง
ไอ้ถือเติมอีก
วาดออกมาใหม่
โอ้
เติมนู่นเติมนี่เติมนั่นนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสัน ให้มันดูมีมิติมากขึ้น ก็ <coughs> เมาแล้วสักได้ไหมก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ <laughs> คือที่เขาบอกกันว่าเมาแล้วเลือดเยอะอย่างเงี้ย สักจะไม่ลงไม่ดีอะไรเงี้ย ก็จริงอะแหละ <laughs> แต่ว่า อันนี้ลูกค้าเขาก็กินแล้วหน้าแดงนะดูเลยดูหน้า แดงแพทเลยพอกินแล้วก็จะหน้าแดงแต่ก็คือว่าเลือดเยอะไหมอ่ะ ถ้าเลือดมันเยอะก็คือว่ามันไม่มีปัญหาหรอกก็คือผมก็แค่เช็ดบ่อยเฉย
มีบัวลอยไหม
เราก็แค่ใช้ทิชชู่เปียกซับเลือด คือกินได้นะตอนสักเนี่ยเราสามารถดื่มได้ แต่ก็คือเลี่ยงอย่าดูด คือดื่มได้แต่อย่าดูดถ้าดูดแล้วมันใจมันจะฝ่อลูกค้าก็จะแบบกลัวแล้วก็จะแบบ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
คนละดูคนละดู
การเสพไม่ดี เราใช้การดื่มดีกว่าเพื่อแบบ ให้มันแบบชิวๆอ่ะ อันนี้แบบก็ผมก็แบบสักแบบกันแบบชิวๆนะลูกค้าอยากพักผมก็ให้พัก เอาแบบว่าตามสบายเลยเหมือนบ้านตัวเองเลย อันนี้ลูกค้าพาลูกน้องมาด้วย นั่งเล่น Free Fire กันปุ้งปังปุ้งปังเสียงดังกันโอ้
จะเยอะกันแล้ว
แทบจะเต้นในร้านเลย
อยากได้ตังค์เนี่ยหรอ
เฮ้ยหือพี่น้องกันไหมเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนพี่น้องกันเลยเฮ้ยเอ้ย
ตัว
แล้วคู่กับอีแรงเจอกันแล้ว
คู่เลย
เดี๋ยวเติมมันใจเย็น เติมมัน
เติมให้ดูด้วยเหรอ
คอแห้งคอแห้ง รุ่นระดับนี้แล้ว
ปวดเอวแล้วระดับนี้30กว่าแล้ว
หน้าแดงแพดเลย
ปวดเอวแล้วเริ่มใช้ไม่ค่อยได้แล้ว
เนี่ยชนแก้วด้วย
มีเสียงด้วย
คือการกินเหล้าไปสักไปเนี่ยมัน ถามว่าแบบทางทฤษฎีจริงๆอ่ะมันมีผลไหมอ่ะ มันมีผลแค่เลือดมันดัน แบบว่ามันดันสีอ่ะ แต่คือ เราสักไปแล้วอ่ะแป๊บเดียวแผลมันก็ปิด
ป่วยอะไร เนี่ย
พอตอนเราแทงอ่ะแผลมันจะเปิดใช่ไหมแป๊บเดียวแผลก็ปิด เลือดมันไม่สามารถแบบว่าโอ้โหมันไม่เลือดมันไม่ได้พุ่งแบบปี๊ดปี๊ดขนาดนั้นน่ะใช่ไหมมันไม่ได้ถึงขนาดนั้น คือเลือดมันไหลจริงใช่เลือดมันไหลเยอะแต่ว่าผมก็สามารถเช็ดหมึกออกมันเราช่างก็ต้องเช็ดหมึกบ่อยหน่อย กินได้นะไม่ต้องแบบ
เวลาก็เต็ม
ไม่ต้องกังวล พอผมก็กิน แต่ถ้าอันนี้คือที่กินนี่คือลูกค้าชวนกินนะ ผมไม่ได้ชวนลูกค้ากินนะผมแค่แบบ
เฮ้ยมึงแย่งที่พี่เรามึงรู้ปะเนี่ย
ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับลายนี้ สิงโตราชาสิงโต ตอนนี้ก็เก็บสีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สักเสร็จกูให้แม่ง
แล้วก็ตอนแรกผมก็คิดว่าลูกค้าบอกให้ต่อตรงนี้ด้วย ต่อด้านใน แบบว่าให้เต็มแขนไปเลยก็คือว่า ผมก็จะแบบ พอเสร็จแล้วก็ถามลูกค้าว่าเอ้ยต่อเลยไหมลูกค้าบอกว่าไม่ไหวแล้วเมาแล้ว <laughs> ผมว่า กำลังแบบ กำลังได้เลย
ได้ feel เลย
กำลังได้ feel เลยกำลังไหลเลยเนี่ยโถ่ ยังไงก็ อ่ะต่อนะ
ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอชมลายต่อไปฮะเดี๋ยวลงตรงนี้ หน้าแขนหน้าแขน
<laughs> โอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพนี้เต็มๆชัดๆกัน แบบเฟี้ยวๆอีกทีหนึ่ง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ